วันนี้นโมจะมารีวิวการล้างจมูกนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเด็กๆก็จะไม่สบายบ่อยนะคะ ก็จะมีน้ำมูกบ้างมีเสมหะบ้างนะคะนโมก็
อุปกรณ์
มารีวิวการล้างจมูกนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นไซลิงค์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใส่หัว เข้าไปสำหรับส่วนล้างจมูกให้เด็กนะคะ แล้วก็มีน้ำเกลือเทใส่แก้วมานะคะ ตอนเด็กๆนโมก็จะไม่ค่อยชอบล้างนะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นก็จะเก่งแล้วนะคะ สามารถล้างจมูกได้ นะคะ ทุกวันเช้าเย็นนะคะ วันละ2ครั้ง โอเค เริ่มต้นเลยนะคะ
ต้องทำยังไงพี่โม
นโมต้องทำยังไงคะลูก อ้าปาก หันหน้าไปที่ค่ะ เสียอ้าขาเลยลูก อ้าขาไว้ โอเค 1 ยื่นหน้ามา 1 2 3นะคะ ก็จะล้างออกไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
พี่โมก็จะสั่งออกมาด้วยนะคะ มันก็จะทำให้
เช้านี้พี่โมจามนะก็เลยต้องมาล้างซ้ำแต่ตอนเช้าล้างไปแล้ว แต่ก็มาล้างซ้ำอีกหน่อย
ก็จะมีน้ำมูกไหลๆออกมา
นะจะมี น้ำมูกใสๆไหลๆออกมา ก็ให้ลูกน้อยอ้าปากเอาไว้เพื่อจะได้หายใจสะดวก นี่พี่โมเขาก็จะเก่งเขาก็จะสั่งตามออกมาเห็นไหมครับ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันใสๆแล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะคะ ข้างนี้จะเยอะกว่า
นี่ พี่โมต้องท่องเป็นอะไรตัวเนี้ยอีล่ะ อานะ
ข้างนี้ก็จะมีแต่ช่วงนี้ ก็จะมีเป็นน้ำมูกใสๆนะคะ น้ำโม ก็จะทำให้คัดจมูกนิดนึง อ้าปาก
หนึ่งสองสามปื๊ดสบายสบายเก่งนะ
เอาให้หมดแก้วเลยนะ 1 2 3 มันต้องล้างมือ อีกนิดเดียวยังอีกนิดเดียวครับ
จริงไหม
อีก 2-3 ครั้งให้หมดแก้วไปเลยนะครับ วันยื่นหน้ามาครับ 1 2 3
คือการล้างจมูกไม่จำเป็นต้องรอให้ลูกไม่สบายนะครับก็คือสามารถล้างได้เลย ทุกวัน
เช้าเย็น
เช้าเย็น หรือว่าเวลาที่ลูก มีอาการจามก็จะช่วยได้เผื่อมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในจมูกอย่างเส้นขนหรือเกสรดอกไม้เพราะที่บ้านนี้ปลูกต้นไม้เยอะ
อุ้ยยื่นหน้ามา
โอเค
หมดแล้
โน่เร็วบ๊ายบาย
ว เสร็จแล้วครับ
บ๊ายบายได้เลย
บ๊ายบา ย หน้าฝนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บอกสิลูก รักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับ
บ๊ายบาย เนาะ
ทำท่ารอหน่อย ไหนมองกล้องสิลูกมองประมาณนี้เอาใหม่หนึ่งสองสามเจ๊เอ้ย